แต่อีกด้านหนึ่งคุณนันทิยา สื่อก็นะมีแหล่งข่าวคนโน้นคนนี้อยู่ในที่ประชุมเนี่ยก็เอามา ถอดความเรียบเรียงกันแล้วก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งเห็นบรรยากาศที่อาจจะเป็นความ ที่ไม่เป็นทางการหรือไม่อยากจะเปิดเผยหรืออะไรก็สุดแท้แต่ ในไทยโพสต์เนี่ยนะครับเขามีบรรยากาศเบื้องหลังการประชุมที่มีมติขับออกมาเนี่ยนะครับ โดยบอกว่าหนึ่งในแกนนำของพรรคที่คัดค้านการลงมติขับร้อยเอกธรรมนัสกับพวกคือนายนิโรธสุนทรเลขาสทนครสวรรค์และประธานวิปรัฐบาล คุณนิโรธเนี่ยเกรงว่าจะดำเนินการไม่ถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมาย ยังไม่มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบความผิดเลย
อืมอืม
นะครับ เพราะว่า และก็ไม่มีความผิดเชิงประจักษ์และกลัวพรรคจะได้รับผลกระทบจนถูกยุบคืออยู่ๆจะไปสั่งขับเขาออกเนี่ยโดยไม่มีความผิดเนี่ยไม่ได้
อืม
มันต้องมีความผิดความผิดมาจากไหนความผิดก็ต้องมาจากคณะกรรมการ ที่ตั้งขึ้นมาหรือมีความผิดเชิงประจักษ์ณตอนนี้เนี่ยในมุมของคุณนิโรธคือยังไม่มีความผิดเชิงประจักษ์
แล้วจะไปเอาเขาออกได้ยังไง
อันนี้กลัวว่าเดี๋ยวคือมีคนไปร้องเรียนแล้วก็ยุ่งเลยเนี่ยนะครับ
มีปัญหา ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับ คุณฝั่งของคุณธรรมนัสเนี่ยก็พยายามจะยกเหตุขึ้นมา นี่ไงที่ผมบอกว่ามันตลกตรงที่ว่า คนที่ อยากจะออกจากพรรคก็ยกเหตุมาขับผมเถอะมันมีเหตุ ขณะที่คนอีกฝั่งหนึ่งบอกว่า ขับไม่ได้นะ
ผมไม่รู้จะ
ไม่รู้จะหาเหตุอะไรแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับตามข่าวบอกว่าสสที่เป็นคนสนิทของร้อยเอกธรรมนัสพยายามยกเหตุ3เรื่องตามข้อบังคับพรรคให้ขับเนี่ยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ใช้เหตุอะไรค่ะ
การปรับโครงสร้างพรรคนู่นนี่นั่นอะไรไปอย่างที่คุณภูบุญแถลงนั่นแหละนะครับแล้วก็มีสมาชิกหลายคนแสดงความกังวลในประเด็นที่คุณนิโรธท้วงติ่งทำให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรค สั่งให้โทรศัพท์สอบถามจากเจ้าหน้าที่ของกกต.เลยเอาข้อกฎหมายเลย
อืม
อะไรทำได้ทำไม่ได้ยังไงบ้าง เจ้าหน้าที่กกต.ก็อ่านระเบียบในการดำเนินการขับสมาชิกพ้นพรรคให้ฟังว่าต้องอาศัยมติที่ประชุมกรรมการบริหารและสสโดยใช้เสียง3ใน4จากนั้นพลเอกประวิตรจึงเรียกกรรมการบริหารแยกไปประชุมอีกห้องหนึ่งเพื่อให้ถูกต้องตามระเบียบ กกต.และก็หลังประชุมเสร็จก็ออกมาสอบถามสสโดยให้ยกมือว่าเห็นด้วยกับการขับร้อยเอกธรรมนัสกับพวกหรือไม่ ก็มีเสียงเห็นด้วย30 กว่าคนงดออกเสียง19และไม่เห็นด้วย1คนคือนายนิโรธ จนต้องมีการโหวตกันใหม่เพื่อให้เสียงผ่านตามเกม โดยระหว่างก่อนจะโหวตรอบที่2ร้อยเอกธรรมนัสได้เดินโน้มน้าวสสแต่ละคนเพื่อให้ลงมติขับพวกตัวเอง นี่เป็น
<laughs> ไล่ผมออกเถอะ
ขอร้องเถอะพี่นะไล่ผมออกเถอะนะส่งผลให้สสที่ลังเลอยู่เกรงใจจึงลงมติให้ขับออก
คือ คือตอนแรกเนี่ยเขากังวล เพราะว่าเขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีการโทรศัพท์ไปถามกกต.ก็ตาม แต่ว่านั่นเป็นเพียงแค่การยืนยันผ่านทางโทรศัพท์
อ่า
ไม่มีลายลักษณ์อักษร
อ่า
แต่มันมีเสียงประกาศสิทธิ์จากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบอกว่ามันจะออกก็ออกไปพรรคจะได้สงบ
อืม
แค่นี้ค่ะทำให้สสหลายคนที่ลังเลอ่ะยอมก็ได้
ครับ
ขับกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสออกจากพรรคก็ได้
นะ
นะคะ <laughs>
นี่ก็คือเบื้องหลังที่
ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกันกับเหตุการณ์ที่มีสื่อนำมาเปิดเผยเมื่อวานที่พลเอกประวิตรก็บอกว่า เรื่องนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ย
ฮะ
ไม่สบายใจ
อืม
นะคะ ก็ให้ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยให้ไปอยู่พรรคใหม่
ครับ
เพื่อจะได้จบปัญหาภายในของพลังประชารัฐในขณะนี้
คือถ้ามองภาพรวมแบบนี้นะครับคนที่ตีความว่าเขาแค่แยกเรือนไปอยู่เนี่ยก็มองแบบนี้ได้เพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ย
ค่ะ
พลเอกประวิตรโอเคอยู่ด้วยกันแล้วมันมีปัญหา
อืม
ไปอยู่อีกที่หนึ่งแต่ว่าในทางการเมืองเนี่ยก็ยังเดินงานอยู่ฝั่งเดียวกัน
ค่ะ